อืมอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณหมูนะฮะแล้วก็วันนี้ช่องของเรานะครับก็ทำอะไรที่มันแปลกใหม่มากๆนะครับก็คือการ unbox นี่ฮะ
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
พระหลวงเจ๊คือปกติเราก็ไม่เล่นอาร์ทอยนะคือเราไม่รู้ด้วยว่าอาร์ทอยคืออะไรเว้ยแต่ทีเนี้ยมาเห็นอันเนี้ยมันน่าสนใจมากคือมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆแล้วก็
มันจะเป็นพระ
มันจะเป็นพระ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ใน
อยู่ในรูปแบบของอะไร
อยู่ในกิจนิมนต์ที่มันแบบว่าประหลาดหน่อยเออ
ประหลาดประหลาด เออเหมือนตัว secret เขาคือการแบบเป็นเป็นพระมาร์กหน้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่มั่นใจ
ใช่มีวางหน้ามีอุ้มแมว
น่าจะไม่ใช่ค่ายของ Pop Mart นะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าในบล็อกนี้เราจะเจออะไรบ้างนี่คือเป็นการเปิดกล่องสุ่มครั้งแรกของเราเหมือนกันเอ้ยกล่องสุ่มที่เปิดกล่องอาร์ทอยครั้งแรกมันเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าจุ่มใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองลองดูว่ามันเป็นยังไงมีตัวอะไรบ้างโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันนี่
มีตัวอะไรบ้าง ตัวอะไร
ในกล่องจะมีอยู่หก หกบล็อกนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดู
ให้ฉันเริ่มก่อนเหรอ
เออเธอเริ่มก่อน
อ่า
มันจะมีแบบ อะไรอย่างเงี้ย มันมีการ์ดไปแต่ว่า
แต่ว่าเรา
เราต้องไม่ดูการ์ดใช่ปะ
งั้นเราจะยัง
ใช่ไหมการแกะกล่องเราจะไม่ดูการ์ด
เราจะยังไม่ดูการ์ดนะ
เราจะไม่ดูการ์ด
เอ๊ะ เหมือนมีดอกบัว มีปะมีตัวดอกบัวปะ
มีตัวดอกบัว
มันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้จับดูแล้วมันเป็นแบบเหมือนมันมันนั่งอยู่อะ
มันเหมือนขนมเลยเนาะ แบบ กล่องมันเหมือนขนม
อีกแล้วนะ
อ้าวแต่
อีกไม่โดน
สีไม่โดน
อืม อ่า
เอ้ยมาแล้ว ตัวแรกของเรา
ตัวแบบว่าอีทอีท
ตัว eat eat
พระมันมีชื่อปะ
เขาบอกว่า eat whatever you want เป็นปางปะมันเป็นปางเว้ย eat whatever you want มา เดี๋ยวกล่องต่อไป ปกติอะไม่บูชาพระไงแล้วแบบส่วนนั้นแน่อยากทำอยากเล่นก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยก็ได้มาก็แบบเอาไปเอาไปบูชาบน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 บ้านไว้ไว้ในบ้านเลยไว้ในห้องเลย
บูชา
สั่งโต๊ะหมู่มาแล้วด้วยประเด็น มาตัวที่สอง
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ป้างอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ทำไม detail ดีนะมีกระเป๋าอันนี้ด้วย
เออนี่ที่กระเป๋า
ไอสัตว์
เกษียณจ้าเกษียณ
เอาเกษียณ
เกษียณกับเงินที่มีในมือเออเลิศว่ะนี่ตัวที่สอง
อืม
มาต่อกันตัวที่สามจ้า ตัวอีกสามตัวเท่านั้น
เออ ทำไมมัน มีอันนี้มาให้ก่อนเลยอ่ะ
อ้าว
มันแบบมันอันอ่ะ
เอ้า
ก็รู้เลยดิอย่างเงี้ย
แล้ว ทำไมมีอันนี้มานอกกล่องอ่ะ
ใช่ปะก็รู้เลยดิถ้างั้นอ่ะ
เออเอ้า
อืมรู้แล้ว
รู้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ลุ้นละ
ไม่รู้แล้วตัวเนี้ย
อะไรเนี่ยแม็กบุ๊กปะเนี่ย
อ๋อฟัง MacBook เหรอ Calm down and work overtime มันเหี้ยตรงไหนรู้ปะ มันมีดอกบัวมาให้แล้วในกล่องซึ่ง
มันมีอันนี้อยู่อยู่ข้างนอก
แล้วให้กูลุ้นอะไรวะ
เออ
เนี่ยน้องก็จะนั่งอยู่ ไม่ต้องให้ลุ้นเหี้ยเพราะว่าในกล่องก็คือมีอยู่แล้วงงว่า ตัวที่สี่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ secret ป่ะ ยังไม่เห็นการ์ดนะยังไม่เห็นการ์ดตัวนี้ ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้คือ alright okay it's okay alright ทุกอย่างจะทุกอย่างจะดี
แต่ว่าตรงป้ายมันไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ
แต่ป้ายก็คือภาษาอะไร อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกนะ
มาต่อกันที่ตัวที่ห้า
โอ้ยอยากได้อันเนี้ย
อยากได้ปลามาร์กหน้า
ฉันอยากได้อุ้มแมวอ่ะ
อุ้มแมวก็คือ secret เหมือนกันปะ
หรอเนี่ยตัวเนี้ยที่มันมันเป็น
เออเหมือนอุ้มแมวก็แบบ secret แล้วก็
อันนี้มาร์กหน้า
อีตัวมาร์กหน้าก็ secret
แม่เลือกเลยสองอันเนี้ยแล้วเปิดพร้อมกันเลยไหม
เออมา อ่ะเอามา
เลย
มาเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
สองตัวสุดท้าย
สองตัวสุดท้าย ยังไม่ดูการ์ดนะ
เดี๋ยวขอสัมผัสก่อน อันนี้นอนแน่นอน <laughs> ยาวๆอ่ะ นอนปะวะเอ๊ะ
มา เดี๋ยวนะ จบละปางนั่งขี้ไป
นั่นไงว่าแล้วนอนจ้า
นอน ปางนั่งขี้ สรุปก็คือ
ไม่ได
ไม่ได้ secret เลย
้ โอ้
คือไม่ได้เลยอ่ะงงว่ะ
อะไรอ่ะ มันมีชื่อไหม
นี่ครั้งแรกเลยนะที่เคยเล่นอาร์ทอยอ่ะ
Wow so enjoyable
เออ wow so enjoyable ก็คือการนั่งขี้คือการแบบ enjoy อย่างนี้เหรอ งงว่ะ
แต่ว่าถือ iPhone นะเนี่ยแบบนอนเล่น iPhone เห็นปะเห็น iPhone ปะ
ก็เลิศก็เลิศอยู่เป็นการถือ iPhone เนาะ
เห็นปะเห็น iPhone ปะ
เฮ้ย อันนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ
ไม่รู้รุ่นไหนด้วยนะ จบละสรุปก็คือเราไม่ได้ secret สักตัวเลยอะ
อืม
งงว่ะอยากคืนเงินเลยอะ
พี่เห็นไปซื้อเอา
แล้วยังไงคือต้องซื้อเอาเหรอ
ใช่ต้องไปซื้อเอา
น้อยว่ะ
น้อยอะพี่น
โอเคั
ท
จบละ bye bye เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้คือทำแบบไร้สาระ
ใช่
bye bye
คลิปหน้าก็ไร้สาระเหมือนเดิม
คลิปหน้าก็ไร้สาระเหมือนเดิม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์